ช่วยมาเก็ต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 ได้ตังค์แน่เลยพี่
เยอะ อย่าให้มันเอาศพเพื่อนไปข้างหลังเออชูแต่ข้างหลัง
พี่เปาสวยสองหนึ่งสวยพี่เปา
เออ สวยใจเย็นใจเย็นไอ้เอ้ยมึงอย่าออกอาการเยอะดิ
น้ำลายไหลเลยกู น้ำลายผมไหล
เออกูรู้
โอซี เอาแล้วเหมือนรู้ว่าเหมือนรู้ว่าเหมือนรู้นะเหมือนรู้นะ
อืม ชนกันแล้ว
เฮ้ยเหมือนไอ้นี่เหมือนพวกงานบวชอะรถยาวๆอะต่อกัน
ผมว่าแม่ง ฮิโรชิเอาให้ไอ้ไม่เสียไม่ได้เอาให้แน่นอนเลยพี่
ฮะ แต่ก่อน
ร้านนึงขอกู้คืนหน่อย
กูว่าข่าวลูกยัง เอาตรงว่ากูว่าเสียไม่ได้มันเล่นกระจายแบบปืนวงนอกวนเยอะเกินไปเว้ย
ใช่
เต็มที่มันต้องไม่เกินแค่สามอะเนาะเห็นแบบกระจายกันเต็มเลยน่ะ
ขับรถขาย นะครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อ
ตัวตัว
เฮ้ ยเอาตรงนี้มาตรงนี้แล้วกันเนอะไอ้
จับบะจับบะจับบะ
ข้างหน้านี่หว่า
ข้างหน้าเขาบัมไม่ใช่เหรอเขาบัม
ข้างหน้าไม่ได้ข้างหน้าเขาเขาบัมกันอยู่พี่
อ๋อโอเคโอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตั้งป้อมตั้งป้อม ลงดีกว่ามอง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย
ไม่ค่อยเห็น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงกูว่าข้างหน้าแจ่มกว่าแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน
รอรอเขาบัมเสร็จแล้วเราค่อยโยกไปนู่นนะ
เออข้างหน้าแจ่มกว่า
เอาไปกลางวงเลยไหมพี่ชายใหญ่
ไม่เอา เออรอก่อนเอ้ยเฮียวชี้ลงก่อนแล้ว
เฮ้ยนี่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 ตรงนี้แหละตรงนี้แหละโหตรงนี้แหละตรงนี้แหละโอ้ยมันลงมันใส่กันมันเจนหน้ากันอย่างนี้เลยว่ะสวยอย่างนี้แหละอย่างนี้
ตรงนี้แหละตรงนี้มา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 
อย่างนี้ไงก็มองไงก็วินอ่ะ
ใจเย็นเนาะ
มองไงก็วินไว้พี่ชายใหญ่
แต่ทำไมมัน โยชิก็ยังหนาอยู่นะ
ทำไมทำไมมันเยอะจังวะ
อืม
เฮ้ยคนเล่นลงเล่นน้อยแม่งควักปืนกันเป็นร้อยเลยเสียไม่ได้อ่ะมันรวยปืนแต่มันไม่ลงไปเล่นกันเลยอ่ะเฮ้ย
เออเสียไม่ได้ไม่มีไม่มีไปข้างหลังเลยด้วยเนาะ
เฮ้ย สั่งเพื่อนหน่อยดีสั่งเพื่อนหน่อย
เออเสียข้างล่างไม่ไป
บอกใบแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะ
สวยสวยมาเก็ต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 ได้ตังค์แน่เลยพี่
เยอะ อย่าให้มันเอาศพเพื่อนไปข้างหลังเออชูบ
สวยชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
ยิงให้โดนตายเอ้ยเกือบ
สวยชุบเพื่อนก่อนไฟไฟกลางคืนไฟกลางคืนไฟกลางคืนมีภาพจัดเลย
เออเออเออไฟกลางเกินแต่ข้างหลัง
พี่เปาสวยสองหนึ่งสวยพี่เปา
เออ สวยพี่เปาไหนพี่เปาไหนพี่เปามา
สวยนี่ไงนี่ไงหัวส้มอ่ะกลางไฟไปแล้วไปแล้วไปแล้วน่ะไปแล้วไปแล้ว
สวยสวย ปักอี
สองหนึ่งสองหนึ่ง
เอ็ม พีสวยบัส
คุยกันสองหนึ่งคุยกันคุยกันสองหนึ่ง พ
ส่งีมาว่ะส่งมาว่ะส่งมาว่ะ
่เปาทำเพื่อนพี่เปาแทงเพื่อนพี่เปาแทงเพื่อน
ส่งมาเว้ย
เออเออมาเว้ยมาเว้ยเออ
ไอ้เหี้ย มันได้แสนหนึ่งอ่ะส่งมันมาจัดเลย
สวย เออ หลัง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 
หมึกไอ้หมึกวะเนี่ยไอ้เขือปะไอ้เขือข้างหลัง
หลังกันหลัง กันหลังใครเนี่ยไอหัวเขียวใครวะน่ะจะโดนเม็ดหลังอยู่แล้ว
เอาไง
เฮ้ยแต่
แม่ง
ไฟชนะ
ใจเย็นใจเย็นไอ้เอ้ยมึงอย่าออกอาการเยอะดิ
น้ำลายไหลเลยกู พี่
ใจเย็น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 เออกูรู้
พี่พี่พี่ น้ำลายผมไหลโอซี
โอ้ยสัตว์มึงเช็ดด้วย
พี่ชายผมแทงฮิโรชิไปสี่เอ็ม
กูบอกแล้วว่าถ้าลงดีอะยังไงก็วินลอยเว้ย
น้ำลายไหล
ข้างหลัง ข้างหลังได้ตัวโหลดสวย
สวยใครแทงฮิโรชิซี เอ็ม อ่ะพี่
ผมเนี่ยรออะไรอะเนี่ย
มันมันเสียตังค์ฟรีคนแทงฮิโรชิเท่ากับโง่
แล้วก็หมู่ซ้ายผมหายไปแล้วเนี่ย
นั่นไงว่าอยู่แล้วว่าเสียไม่ได้แม่งมา
เออ สว ย
พี่ชายบวกกันคนละเท่าไหร่เนี่ย
เออ
เออได้คืนเว้ยได้คืนสวย
เฮีย
พี่เกตพี่ชายสวัสดีครับ
ครับผม
ชนะ
สวัสดีครับ
พี่เกต
แล้วพี่ชนะละไม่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 
สวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับ
พี่แทงอะไรไป
ไม่มีทางไม่เกิน
พี่แทง SMD ครับ
โอ้โหรับทรัพย์
ไม่มีทางไม่เกินอ่ะไม่มีทางไม่มีทางรีได้อ่ะ
ครับ ไอ้ใจเย็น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 มันรีชิบ
สวยนี่นี่นี่สวยนี่ข้างหลังข้างหลังนี่ข้างหลัง
ข้างข้างหน้ามันเยอะเกินไปเว้ยมึงเห็นปะ ข้างหลังมึงต้องต้องกลับมาข้างหน้า
เออเออ ไม่อุ้มศพออกไม่อุ้มศพออกวะ
เออ
อุ้ยใครหามอะ
บอกใบให้แล้วนะเมื่อกี้คนอยู่ข้างหลังที่ซ่อนรถอยู่อ่ะ
เออ เออ
เฮ้ยบอกใบให้แล้วนะมึงเฮ้ยบอกให้เพื่อนอุ้มศพออกหน่อยเฮ้ยเอาทำอะไรกระโดดเอาไหม
เฮ้ยมันรีเยอะเลยมันรีเยอะเลย เฮ้ยมึงไม่เอาศพทิ้งล่ะเออ
มันอย่างโลกเลย
สวยไปตัวชุบไป
นี่ใครเนี่ย ไอ้คุย
เอาไงต่อยังไงต่อ
บอกใบให้แล้วเว้ยอุ้มศพหน่อยอุ้มศพเพื่อนออกหน่อยบอกใบให้แล้วอุ้มศพหน่อยอย่าไปให้มันชุบฟรีทำไม
มึงอย่านะภาพอะอย่านะ
ไหนพี่ไปใกล้ๆก่อนนี้พี่ไปบอกใบมันดิ
ไม่บาออกไปไอ้เหี้ย ส่งมาจัดเออข้างหลังซ้ำซ้ำให้ตายไอ้เขือป่ะไอ้เขือ
นี่หลังหลังหลัง สวย ไม่ใช่ใครไม่รู้
ฮะยังไงต่อ
ไอ้กัปตันมั้ง
เออ
ใช่ไหมน่าจะใช่แหละ
ปิดตัวชกฟลายเย
เฮ้ยเป็น็เป็น
ดทิ้งหลังโอ้โหไม่ได้เว้ยเอ้ย
ทำทำไมอ่ะ
โอ้ ย
มันจะรีมันเอาโอ้โหเรียบร้อย
เฮ้ยมัน เอาไหวอยู่ไหวอยู่น้องชนะละชนะละ
ชนะละชนะชนะชนะละ
ชนะละฝูงมดดำมาละ
นี่ไงแม่งเจอพลังแห่งพลังแห่งเงินไง
โอ้โหเสีย
ไปกลางชนะแล้ว
โอ้พี่พี่เกตหนึ่งร้อยต่อหกสิบห้ามีให้เห็นไหมนี่
เฮ้ยข้าง
เออ
หลังไฟอ่ะมึงโดนแล้วเนี่ยไอ้กลางไฟมันยังทำอะไรอยู่เนี่ยหลังไฟ
หนึ่งร้อยต่อแปดสิบห้ามีให้เห็นนะ
ใช่ครับน้อง
เนี่ยเขาสองหนึ่งเจิงเจิงเสียไม่ได้กันแล้วเนี่ยสวย
เออกูว่าในมึงเชื่อไหมว่าในวงไฟอ่ะ บัฟกันชิบหาย
พี่เกตพี่หน้าแก่อะ
ตีมันด่าพี่แก่
เออ เฮ้ยเพื่อนตายอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้มึงไม่เห็นเหรอไอ้โก
ไอ้ด่าทำไม ไหนอะ
นั่นน่ะข้างหลังพุ่มอ่ะ
แต่พี่บอกผมพี่ผมจะคงไปชุบมันได้มั้งพี่
เออ ป่วยเนี่ยมันอยู่ตรงพุ่มเนี่ยเพื่อนตายอ่ะ
น่ะน่ะมันชอบเล่นหนึ่งหนึ่งใครเขาสั่งเขาสอนว่าเอามีดหนึ่งหนึ่งกับไม้อะ
เออ ไปเอาเพื่อน ไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนเอออีกคนนึง
ฉลาด ควักไม้มาสามเออปืนอยู่
โอ้โหไม่เห็นเพื่อนจริงเหรอวะ
สวยไม้เดียว
แล้วไงต่อแต่ปล่อยเพื่อนนอน โอเคไม่เป็นไรมันน่าไม่เห็น
โอ้ชนะแล้วพี่ไปไปหารับตังค์ดีกว่าพี่ชายใหญ่
โอ้โห เป็นจา
มิ่งมาว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ กูแดกคืนเลยแหละแดกไปสิบเอ็มอ่ะ
<laughs> ถ้าแทงไปกี่ M พี่บอกแดกคืนสิบ M แทงไปกี่ M นึง
แทงไปเจ็ดไง
เดี๋ยวพี่ต้องแบ่งหารหลายหลายส่วนกันนะ
เออแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้ไงน้อง
เออเออเออรอบหน้าผมว่าเสียไม่ได้มันมาละมันมาละมันทอนละ
เออ เออมันต้องก็
เพราะว่ามันจะแพ้ไม่ได้ <laughs> ถ้าแพ้ก็จบแล้วไง
ถ้ามาลงตรงอย่างเงี้ยเนาะ
เออถ้ามันลงมันจบมัน
มันพอมีภาพเนาะ
ใช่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 แล้วมันต้องเอาศพกลับไปข้างนอกหรอเพราะผมเห็นแม่งฮิโรชิเอาศพออกข้างนอกกลับมาข้างในไฟได้ตลอดเลย
เออ เออ
นี่ไงโดนเมะไปก่อนเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ตึงนะนี่ เฮ้ย
ได้
แต่เมื่อกี้นึกว่ามันจะโชว์ทริคใหม่กำลังจะเท่เลยช็อตแม่งกำลังมา
เมื่อกี้มัน สวยเลยอ่ะ เย้ เท่ครับ ไปขออนุญาตไปเอาตังค์นะ
รับทรัพย์เว้ย
ได้ไปเอาตังค์
เอ้ยวันนี้แก้คืนหนึ่งล้านเว้ย นึกว่าจะต้องขายของในตู้ซะละ
ฮัลโหลครับน้องชายอยู่ไหนครับ
ครับ
<laughs> กูขอคืนเถอะบอส <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน ได้ได้เลยครับได้หลังไอ้ตอบก็ได้หลังไอ้ตอบก็ได้ ครับครับ โอ้โหกูว่ามันบัฟยับเลยว่ะ
ฮัลโหลครับ
โอ้ยตึงเกินเสียไม่ได้
โอ้โหโห
ฮัลโหลตึงจัด
ตึงอะไรพี่โดนโดนโดนเป็นสองวันแล้วพี่
เออ ไอ้ที่มันเดินแล้วก็อุ้มศพวนๆกันอยู่อ่ะมันไม่ได้หารถนะเว้ยโก
มันวิ่งบัฟกันอยู่หรือเปล่าไม่เชื่อผม
<laughs> ได้ข่าวมาวานพี่เปาโดนยับเลยนี่หว่า ชนะแหละ มีทอนปะมีแบบหนึ่งร้อยต่อต่ออันนี้ปะหนึ่งร้อยต่อแปดสิบห้าปะ
มีภาพนะ ถ้าฮิโรชิไม่ออก ผมว่าฮิโรชิออกเว้ย
แต่มันแต่มันยากเว้ยเพราะว่าเขาเขาเตียนคู่เดียวไงตำรวจมันเยอะไง
ใช่แล้วผมว่าฮิโรชิเขาถ้าเขาโดนยาเขาออกแน่
มึงดูรถกูดิหลุดหมดเลยอ่ะ
ไหนพี่ไปรับตังค์ที่ไหนเนี่ย
มันบอกว่าเดี๋ยวมันโทรหา หนึ่งเอ็มใช่ป่ะเองก็ได้หนึ่งเอ็มเนาะ
ใช่
อ่ะพี่ให้เองก่อนเลย อ่ะพี่ไปเอากับมัน ไอ้บอสบอกสองเอ็ม เลขอะไร
เก้าสามหนึ่งนี่พี่กดตังค์มาเลยเหรอ <laughs> กดตังค์มาพร้อมจ่ายหรือเปล่า
ไม่พี่พกตังค์อยู่แล้วโดนปล้นกูก็ก็หมดตัว บ่อยบอสกัน ไอ้ฟิล์มฟิล์มบอกเท่าไหร่น้อง สวย พี่แทงไปเจ็ดแต่ก็แบ่งให้สามพี่ได้มาสี่ M เออ
แต่จริงๆแล้วมันควรเป็นภาพนี้ตั้งนานแล้วนะ
ใช่ใช่
ผมบอกแล้วไฟแรกมั่นใจไฟสองแก้แผนยังไม่ได้ไฟสามเราให้ ไฟสี่แพ้เหมือนเดิม <laughs>
พี่ถ้ามีอีกไฟหนึ่งพี่แทงไหมเนี่ยพี่แทงไหมเนี่ย
ว่าอยู่แล้วว่ามันต้องไม่จบสกอร์ศูนย์เว้ย
โอ้มันมีเงินเดิมพันเว้ยหรือว่ามันหรือมันไอ้นี่วะ ได้เท่าไหร่แปดหมื่นหรือแสนเนี่ยที่มันบอกอ่ะ
แค่ชนะไฟเดียวเหรอ
ใช่เหรอให้จริงเหรอพี่เขาให้จริงเหรอ
เออก็เฮียหมันให้อ่ะเฮ้ย
แค่ชนะไฟนี้ไฟเดียวเหรอหรือว่าชนะ
เมื่อกี้กูเห็นศพ
story
ศพศพ
อุ้ยเอ้าหาย
ใช่ปะ แค่ชนะไฟท์
โอ้โหใช่เหรอ แค่ชนะไฟเนี่ยนะ
เออ คนดูบอกให้จริงให้แปดหมื่น
ชนะไฟหรือชนะไอ้นี่
ชนะไฟท์
ให้ทางแก๊งฮะ
อิ่มอิ่มคนละสองพันอ่ะ
เอากาชาเข้าแก๊งหรือเปล่า